อันนี้นะคะ ก็จะทำการ ก็ไม่ชอบผ่านะคะ แต่จะชอบ แงะเขาแบบเนี้ย นี่นะคะ ดูเนื้อเขา เนื้อเขาสวยมากนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้อมี ส้มโอค่ะ อันนี้นะคะคือส้มโอ เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่นะคะ ส้มโอ กลับด้านใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้กลับด้านหรือเปล่านะคะ อันนี้มาเป็นส้มโอนะคะ ขายที่นี่นะคะ เป็นส้มโอนำเข้าจากเมืองจีนนะคะ นี่นะคะเขาบอก Original China นะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้อ้อซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ รอให้มันลืมต้นนะคะ ทำไมอ้อต้องมารีวิว เพราะว่า พอดีว่าวันนั้นนะคะ มีเพื่อนถามมาว่านะคะ ส้มโอที่นี่หวานไหมหน้าตาเป็นยังไงนะคะอ้อก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองมารีวิวมาแกะให้ดูดีกว่านะคะ เผื่อบางคนไม่รู้นะว่า ส้มโอนะคะที่ขายที่ต่างประเทศเนี่ยที่กรีซเนี่ยจะหน้าตาหรือว่ารสชาติยังไงเหมือนที่เมืองไทยไหมนะคะ อ้อซื้อมา2ลูกนะคะ ลูกนึงก็ตกประมาณ70 บาทนะคะ ต่อลูกนะคะ ลูกประมาณละเนี่ยกิโลนะคะ ก็ เอาเลยจริงๆเนี่ยของเขาเนี่ยนะคะส้มโอเนี่ยที่นำเข้าเนี่ยเขาจะมีความแข็งนะคะไม่นิ่มไม่อมน้ำไม่ชุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างแกะง่ายนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ มาปอกกันเลยนะคะ
ก็ อันนี้เผื่อ ญาติโยมที่นี่ด้วยนะคะ เผื่อเขาจะซื้อเนาะมากินนะคะนี่ค่ะวิธีปอกเลยเนี่ยอ้อก็จะ เอานะคะ เวลามือไป อยู่หลังกล้องมันก็จะไม่ ถนัดแบบนี้ ตามที่บอกเลยนะคะอ้อชอบเอาขั้วมันออกเสร็จแล้วนะคะ ก็ กรีดเขาอย่างนี้เนาะ อันนี้นะคะ ก็จะทำการ อ้อไม่ชอบผ่านะคะ แต่จะชอบ แงะเขาแบบเนี้ย นี่นะคะ ดูเนื้อเขา เนื้อเขาสวยมากนะคะ เนี่ยเขามีความแกะง่ายมาก ส้มเนี่ย อยากให้ส้มเมืองไทยนะคะ ส้มโอเมืองไทยมาดูงานส้มโอเมืองจีนบ้างนะคะ บางทีเนี่ย ของเขาดีเราก็ต้องชื่นชมเขานะคะ ไม่ใช่อะไรก็ของเขาไม่ดีไปหมดนะคะ กลืนน้ำลายก่อน <laughs> นี่นะคะ เนี่ย แล้วเวลาเนี่ยอ้อก็จะตัดแค่ตรงนี้เองอะ เนี่ย ตัดเขา ดูสิ แกะง่ายมาก นี่นะคะ แล้วก็ เอาเม็ดออกใช่ไหม ถามว่าตรงนี้เรา มันกวนใจใช่ไหมคะ ถ้าเกิด เราสามารถที่จะเอาปลายมีดแงะได้นะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดมันแงะไม่ได้เนี่ยทำยังไงใช่ไหมคะ อ้อก็จะใช้มีดนะคะ มีดต้องคมนะคะ แล้วก็เฉือนอย่างเงี้ย นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันไม่ขาดจากกันนะเนี่ย ดีงามมากเลยนะคะ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอ้อก็จะปอกนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็ แป๊บนึง ก็จะใส่กล่องแบบนี้นะคะ เข้าตู้เย็น เช้ามาก็ จัดเสิร์ฟให้ แฟนนะคะ เขาชอบมากนะคะ เช้าๆกินส้มโอ นี่แหละค่ะ การปอกส้มโอของอ้อ